ฟังเทศน์หลวงตาทุกวัน ทุกวันเลยนะคะหลวงตาก็จะพูดอยู่สองเรื่องสวดมนต์เตรียมตัวตาย
เอาก็ถูกมันก็จริงอะ สวดมนต์ไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะเนี่ย ถ้าทำได้จริงๆเนี่ยไม่มานั่งอยู่นี่แล้วทิ้งผัวทิ้งลูกทิ้งเมียไปหมดแล้วล่ะ เอาไปไม่ได้ไง เอาเมียไปได้ไหม
ไม่ได้
ตายไม่ได้ ตายแล้วก็เป็นคนอื่นแล้วจะมาทวงทรัพย์ก็ไม่ได้อีก เพราะอยู่ในโลกวิญญาณเฮ้ยของกูเนี่ยไม่ใช่ ได้ขวางได้อยู่ใครมาแตะต้องก็อันตรายแล้วล่ะ
เหมือนวิญญาณหวงของ
คือโลกเนี่ยไม่ใช่ของใครพิจารณาจริงๆแล้วล่ะ ตำแหน่งในโลกเป็นของใครไหมไม่ใช่ ตำแหน่งพระพุทธเจ้าจะไม่ใช่ของใครเลยของมนุษย์ทุกคนนี่แหละ ที่รู้เนี่ย ถ้าเขารู้จริงๆเขาจะมาด่ากันทำไมอ่ะ
ค่ะหลวงตา
แบ่งกันเป็นใหญ่นะมึงใหญ่จะตอนนี้กูก็ใหญ่ข้างหน้าได้
ผัดกันคนละสมัย
กูใหญ่ชาตินี้กูไม่ใหญ่กูก็ใหญ่ชาติข้างหน้า ก็เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดนะมันเกิดแล้วตายไง
ค่ะหลวงตาหลวงตาคะมีญาติธรรมที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อของเก่าตู้เตียงเก่า
มีพลังงานเก่า
ใช่ค่ะ
มันมีวิญญาณเก่าบางที
ใช่ค่ะ
วิญญาณที่หวงอะ
ใช่ค่ะ
วิญญาณที่ติดเวลาตายแล้วก็ติด
แรกๆธุรกิจมันก็เจริญดีนะคะหลวงตาแต่
ไม่แพ้ล่ะ
เขายังไม่รู้ศาสตร์นี้เนี่ยค่ะหลวงตา
โอ้ยมันไม่ยากหรอกผีก็เป็นคนนะช่วยทำธุรกิจกันได้ อ้าวเขาเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราไง มันคุยกันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เจ้าค่ะ
ฝึกดิ
แต่เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเริ่มป่วยเขาเริ่มเจ็บออดๆแอดแอดเขาก็เลยคิดว่ามันเป็นผลจากวิญญาณที่อยู่ในบ้านเขาที่ว่าตู้เตียงมันขายยังไม่ออกแล้วก็เหมือนสะสมวิญญาณต่างๆ
มันต้องพิจารณา <laughs> ว่าโรควิญญาณหรือ อาหารที่เขากิน หรือกรรมที่เขาทำในอดีต มันมีหลายสาเหตุนะไม่โทษผีอย่างเดียวไม่ได้นะ
ค่ะ
มันต้องพิจารณาเอานะ
หลวงตาให้ความเป็นธรรมผี
มันก็ไปโทษผีอย่างเดียวไม่ได้
ก็ดูอาจจะดูหนังดูละครมากจนคิดไปว่ามันเกิดจากวิญญาณเหล่านั้น
ถ้าคิดว่าเนี่ย คลื่นมันมานะ คลื่นมันมาจากความคิดนะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เปลี่ยน
คนที่ ฝึกกรรมฐานเนี่ยเขาจะไม่คิดมั่วซั่วหรือว่า อันตรายไง อันตรายแต่เขาเอง เพราะปัจจุบันมันดึงอดีต ยิ่งใกล้ๆแถวเนี้ยถ้าเราอารมณ์ไม่ดีใกล้ๆแถวไหนคลื่นที่ไม่ดีแถวนั้นมันก็มานะเพราะมันคลื่นเดียวกัน สมัยที่ฝึกโน่นไปดูคนผูกคอตาย ไปดูร่องรอยมันโอ้โหมัน เดินไปก็เดินมาเดินมาก็มันก็คิดเอ้ยตายดีไม่ได้ผิดหวังมีความทุกข์เอ้ยอย่าตายเลยชีวิตมันเกิดยาก มันก็มีทั้งดีหรือไม่ดีตอนที่มันคิดอ่ะ ทีนี้มันคิดไปทางไม่ดีมากขึ้นมากขึ้น มันก็เลยตาย มันก็เลยผูกคอตาย <laughs> กินยาตายอะไรประมาณนี้
หลวงตาคะที่นครสวรรค์เขาจะมีสะพานเดชาติวงศ์ซึ่งตอนนี้มักจะมีคนที่ คิดสั้นคิดน้อยใจไปกระโดดกันทุกวัน
มีทุกวันด้วยเหรอ
บางคนก็ออกข่าวค่ะบางคนก็ไม่ออกข่าว
อ๋อ เหมือนโน่นเหมือนกันนะที่ภูเก็ตอ่ะ
แล้วจะเป็นตำแหน่งเดิมๆแล้ววันก่อนหนูนั่งเรือล่องเรือเจ้าพระยาไปอะค่ะ
ใช่
ผ่านจุดนั้นพอดีหนูก็สวดน้อมหลวงปู่ภาพที่เห็นคือเขากระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดขึ้นกระโดดลง
อันนั้นเป็นภาพเก่า
จากสะพานเหมือนเขาโดดปุ๊บเหมือนภาพมันก็ย้อนกลับไปว่าให้ย้อนขึ้นไปแล้วเขาก็กระโดดลงมาอีก
ใช่ ภาพมันมีสูญหายไปไหนแล้วนะบางทีคนที่โดดแต่มันเขาก็ตายเขาก็เกิดแล้วก็มี แต่ภาพยังอยู่เหมือนกับคนที่แท้งเนี่ยแท้งลูกเนี่ย ถ้าเราเอ็กซเรย์ดูแล้วดูแล้วมันไม่เคลื่อนไหวก็คือเป็นภาพเก่า
ค่ะก็คือวิญญาณไปเกิดแล้ว
ถ้ามันเคลื่อนเด็กมันเคลื่อนไหวอยู่คือยังมีชีวิตอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่ มันคอยกันคอยแกล้งอยู่อะไรประมาณนี้
ถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกสำนึกผิดบาปในสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วเราขอแก้ตัวแล้วก็หันมาสวดมนต์ภาวนาอยู่กับหลวงปู่หลวงตา
สวดมนต์มันแก้ไขได้ทุกอย่างมันลืมทุกอย่างลืมแม้กระทั่งผัวอยู่ข้างๆ